สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเข้าสู่รายการรู้ทันยานยนต์แล้วนะคะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปท่องโลกเทคโนโลยีและก็โลกยานยนต์อย่างแน่นอนนะคะรายการนี้ผลิตและสร้างสรรค์โดยบริษัท Watchdog จำกัดค่ะถ้าพูดถึงหัวใจของรถยนต์แล้วเนี่ยนะคะก็คงจะต้องหมายถึงเครื่องยนต์อย่างแน่นอนเลยนะคะแต่ถ้าหากหัวใจของรถยนต์ซึ่งก็คือเครื่องยนต์นี้เกิดความเสียหายหรือว่าชำรุดแล้วก็ไม่สามารถที่จะรักษาหรือว่าเยียวยาได้แล้วเนี่ยนะคะก็คงจะต้องแก้ไขด้วยการเปลี่ยนเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์มือสองนี่แหละค่ะแต่เครื่องยนต์มือสองนั้นนะคะจะเลือกอย่างไรให้เหมาะสมและน่าไว้วางใจได้มากแค่ไหนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงคุยเฟื่องเรื่องรถคุณชัยพรสิริสวัสดิ์นะคะจะมาให้ความรู้ในเรื่องนี้อย่างแน่นอนค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะเจ้าของรถยนต์ท่านใดที่นำรถไปติดแก๊สมาแล้วนะคะด้วยยุคที่น้ำมันแพงเนี่ยนะคะห้ามพลาดเพราะว่าจะพาไปดูซิว่าสาเหตุของรถแก๊สระเบิดนั้นเป็นเพราะอะไรนะคะในช่วงนี้ค่ะช่วงเทคโนโลยีเพื่ออนาคตค่ะ
สิ่งที่สึนามิ พัดไปจากเราไม่ได้ นั่นก็คือโอกาส
มหาวิทยาลัยรังสิต ร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปันโอกาส
ในยุคนี้นะคะก็ถือว่าเป็นยุคที่น้ำมันนั้นมีราคาสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็ไม่มีวี่แววว่าจะลดลงไปในราคาที่เท่าเดิมเหมือนที่เคยใช้กันมาก่อนเนี่ยนะคะหลายๆท่านก็คงจะตัดสินใจนำรถคู่ใจของคุณนั้นนะคะไปติดแก๊สเพื่อช่วยบรรเทาในเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องเชื้อเพลิงนะคะไม่ว่าจะเป็นการติดแก๊สในระบบ LPG หรือว่า NGV ก็ตามทีเนี่ยนะคะแต่หลายๆคนก็อาจจะมีข้อสงสัยหรือว่าข้อกังวลในเรื่องของความปลอดภัยนะคะเพราะว่าก็มีข่าวเรื่องรถแก๊สระเบิดกันอยู่มากมายเลยนะคะวันนี้อาจารย์รักชาติแสงวงนะคะจากวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์ม.รังสิตจะมาอธิบายเรื่องนี้ให้ทุกคนเข้าใจในช่วงเทคโนโลยีเพื่ออนาคตช่วงนี้ไปชมกันเลยค่ะ
แก๊ส LPG เองก็คือ Liquify สามารถกดเป็นของเหลวได้นะครับ แต่กดเป็นของเหลวเนี่ยใช้แรงดันที่ 7 บาร์ จุดอย่างหนึ่งที่เราต้องเข้าใจว่าปริมาตร1หน่วยนะของ แก๊สเหลวเนี่ยสามารถขยายตัวเป็น 250 หน่วย ทันทีที่ออกมาจากถัง ออกมาแป๊บเดียวเนี่ยขยาย 250 เท่า แล้วห้องเครื่องเราอยู่แค่นี้นะฮะ มันขยายทีเดียวเต็ม นะ ขอให้มีความร้อนให้เขาหน่อย ความร้อนอาจจะมาจากท่อไอเสียก็ดีนะมาจาก ตรงจุกของหัวเทียนนะจุกของหัวเทียนเราใช้นานๆเนี่ย จุกของเขาจะด้านและแข็งนะไฟสามารถกระโดดได้นะกระโดดจากไอ้จุกหัวเทียนเนี่ยไปที่ด้านข้างผนังของเสื้อสูบตัวนี้มันก็จะเป็นประกายไฟสามารถระเบิดได้นะ ส่วน NGV เองเนี่ย เป็นแก๊สที่ซึ่งไม่สามารถ อัดให้เป็นของเหลวได้เพราะนั้นถ้ามันรั่วมันจะระเหยขึ้นอากาศการเกิดอุบัติเหตุมันจะน้อย LPG เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเกิดจากการลุกไหม้ ถ้ามันไหม้เนี่ยส่วนใหญ่มันจะไหม้ที่หน้ารถ มันจะไหม้ที่หน้ารถเพราะฉะนั้นอันดับแรกเราต้องปิดเครื่อง พอปิดเครื่องปั๊บโซลินอยด์วาล์วมันจะปิดอย่าออกมาจากเครื่องเฉยๆออกจากรถเฉยๆควรดับสวิตช์เสีย มันจะตัดแก๊สออกเลยเพราะฉะนั้นมันไหม้ก็ไหม้เฉพาะตรงนั้นที่มันมีแก๊สอยู่นิดนึงเท่านั้นเอง NGV มันจะระเบิดก็ต่อเมื่อ 1ถังนั้นไม่ได้คุณภาพนะอย่างที่เกิดอุบัติเหตุที่บางนาเนี่ย เจ้าของรถเองเนี่ย ลอกไฟเบอร์ที่หุ้มถังออกเพราะฉะนั้นถังมันไม่แข็งแรงอยู่แล้วอย่าลืมว่า NGV มัน200 บาร์ จริงๆแล้วโอกาสการระเบิดพวกนี้มันมีน้อยมากถ้าเราเข้าใจในระบบนะเพราะในระบบของเขาเองเนี่ยมีตัวตัด ตราบใดก็ตามเราคิดดูอย่างหนึ่งว่าถ้าแก๊สมันอยู่ในถังเนี่ยมันไม่สามารถทำอะไรเราได้ นอกจากอย่างเดียวคือแก๊สมันออกจากถัง ถ้าเราปิดมันได้มันก็ไม่เกิดอะไรแล้ว ถ้าผิดปกติเนี่ยกำลังรถมันจะหาย เนี่ยกำลังรถจะหายหรือไม่เกิดอาการ backfire backfire ก็คือมีเสียงดังปั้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 งที่ท้ายรถนะฮะออกมาตามท่อไอเสียเนี่ยไอเนี่ยมีปัญหาแล้ว นั่นหมายถึงว่าแก๊สที่เรา feed เข้าไปเนี่ยในระบบเองเนี่ยมันเยอะเกินไปแล้วมันสันดาปไม่หมดแล้วมันไปสันดาปต่อที่หม้อพักไอเสีย เพราะฉะนั้นหน้าที่เราก็คือปลดระบบแก๊สเสียให้กลับมาใช้ ระบบน้ำมัน แล้วก็เอาเข้า ที่ที่เขาบริการเกี่ยวกับแก๊สเพื่อตรวจดูว่ามันบกพร่องตรงไหน
ก็ถือว่าระบบเชื้อเพลิงในรถยนต์นั้นนะคะเป็นระบบที่มีความสำคัญเลยนะคะทั้งระบบแก๊สแล้วก็น้ำมันด้วยนะคะมีความจำเป็นที่ผู้ขับขี่นั้นต้องทำความเข้าใจเพื่อความปลอดภัยที่จะเกิดขึ้นนะคะช่วงหน้าช่วงคุยเฟื่องเรื่องรถค่ะคุณชัยพรสิริสวัสดิ์นะคะจะมาแนะนำแล้วก็ให้เรารู้จักวิธีการเลือกเครื่องยนต์มือสองที่น่าไว้วางใจด้วยนะคะพักกันก่อนสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ